วันนี้เรามาอวดกันด้วย ลูกมะม่วงสุกอ่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่า มีคำถามส่งกันเข้ามาว่ามะม่วงตั้งแต่เริ่มติดผล จนแก่ขนาดนี้พร้อมทานแบบนี้สวยๆแบบนี้ ใช้ระยะเวลากี่วันวันนี้เดี๋ยวจะชวนคุยนะครับก็คือว่า ขอกล่าวสวัสดีกันก่อนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้จะพามา ตอบคำถามนะครับสำหรับสมาชิกที่ถามมาว่ามะม่วงนะครับตั้งแต่เริ่มติดผลแบบนี้เนาะตั้งแต่เริ่มช่อดอกบานนะครับจนถึงติดผลเลยเรานับกันตั้งแต่แบบพอแทงช่อออกมาติดผลติดผลพอผลเริ่มติดแบบนี้จนถึงแก่เอาไปบ่มสุกแล้วได้ทานแบบนี้หรือว่าแก่จัดพร้อมให้เราเด็ดไปบ่มนะครับ จะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับ ซึ่งมะม่วงนะครับจะไล่ตามตารางในเรื่องของการ ออกช่อดอกหรือว่า ตารางการเก็บเกี่ยวดังนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับมะม่วง จะเริ่ม ออกใบและเป็นใบเพสลาดนะครับในช่วง ของ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาแล้วกันนะครับจะเป็นใบแบบนี้นะครับเพสลาดนะครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าเป็นใบแก่จัดนะครับช่วงเข้าพฤศจิกานะครับช่วงเข้าพฤศจิกาเดี๋ยวใบจะเขียวเข้มแล้วก็จะเริ่มแทงเป็นช่อดอกแบบนี้นะครับเป็นช่อดอกแบบนี้นะครับ ก็พอออกเป็นช่อดอกแบบนี้นะครับช่วงธันวานะครับเขาดอกเขาจะบานติดผลนะครับแล้วก็เริ่มนับไปตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาประมาณเมษานะครับ สิ้นเดือนประมาณปลายปลายเดือนจะเข้าพฤษภานะครับ มะม่วงจะเริ่มแก่จัดนะครับก็จะพร้อมที่จะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเอามาบ่มเอามาขายในท้องตลาดได้นะครับอันนี้คือตารางที่เรียกว่า มะม่วงเนี่ยมีระยะเวลากี่วันก็จากที่คำนวณนะครับใช้ระยะเวลาประมาณห้าเดือนนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบวันประมาณนี้นะครับการทดสอบถ้าเกิดใครมองว่า มะม่วงจะรู้ได้ไงในการสุ่มตรวจว่าทั้งต้นต้นใหญ่บางทีไม่ได้นับเวลาไว้ทำยังไงนะครับการทดสอบก็ไม่ยากนะครับดึงดูนวลของลูกนะครับมันจะขึ้นนวลที่ลูกนะครับสองคือสุ่ม ในรอบวงของมะม่วงนะครับก็เด็ดลงมานะครับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าเอาไป ลอยน้ำซึ่งมะม่วงแก่จัดนะครับมะม่วงแก่จัดจะจมน้ำนะครับมะม่วงอ่อนนะครับจะไม่จมน้ำจะลอยนะครับนั่นก็คือเป็นวิธีที่โบราณโบราณเราใช้วิธีการทดสอบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็มาตอบคำถามนะเป็นวิดีโอ สั้นๆไม่นานมากนะครับว่ามะม่วงเนี่ยตั้งแต่เริ่ม ติดผลเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลา แก่เนี่ยใช้ระยะเวลาก็ตามที่สรุปครับห้าเดือนหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับก็ยังไงใครที่มีต้นไม่เยอะมากก็ลองเอ่อ เขียนวัน ในช่วงติดผลไว้สมมุติว่าช่อนี้นะครับมันเริ่มติดอ่าอย่างของผมเนี่ยมกราอย่างเงี้ยผมก็เขียนศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งทับหกสี่อย่างเงี้ยครับ ก็นับไปเรื่อยเพราะว่าอันนี้มันจะล่าช้าเนาะมันหนาวมันก็มาช้าฝนก็หมดช้าก็ทำให้มะม่วงเนี่ยของผมเนี่ยเริ่มมาแทงช่อดอกในช่วงที่เดือน เอ่อเขาเรียกว่าต้นเดือนมกรานะครับต้นเดือนมกราก็เนี่ยเริ่มติดผลแล้วตัวนี้เป็นมะม่วงผิงโกวนนะครับก็เนี่ยนะครับตามที่วิธีที่ผมแนะนำไปเห็นไหมครับ ถ้าปีนี้ผมจะทำเกี่ยวกับมะม่วงเยอะมากเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนาะว่าในการทำที่จะทำให้มะม่วงมันติดผลดกเนี่ยทำยังไงกองนี้เป็นมะม่วงที่ผมทำเขาเรียกว่าทาบกิ่งขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะเอาไปขยายลงในสวนนะครับก็มันก็เป็นชุดเดียวกับการทำแล้วเก็บข้อมูลนะก็จะเห็นว่าทุกช่อของผม บำรุงและทำตามที่ผมบอกไปนะครับดกทุกช่อนะครับ ก็ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันนะครับ วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ